Hey hey you do love me ขอโทษนะรีบบอกเธอค่อยๆฉันส่งความรักนี้เธอได้เพราะข้างใน ไม่บอกไป แตกสลายแน่เลย How to say do love me ก็ความรักมันรวดเร็วหัวใจของฉันหยุดไม่ไหวต้านไว้ไม่ทันไม่ว่าจะใช่หรือไม่ใช่ก็ตามความรักก็ดีเหมือนเคย รักเอ่ยแบบนี้ฉันงดงาม
และวันนี้ KAZZ Magazine อยู่กับน้องๆ
CGM48 ค่ะ
ครั้งนี้กลับมากับซิงเกิลใหม่ด้วยซิงเกิลที่ 9
ใช่ค่ะ ชื่อว่า TotsuzenDoLoveMe นะคะ หรือว่าชื่อภาษาไทยคือโทษทีนะรักกันได้ไหมค่ะ คือเพลงซิงเกิลนี้นะคะ อาจจะเล่ายาวนิดนึงหนูเตรียมมานี่ ก็คือ เหมือนมันจะเป็นเพลงเกี่ยวกับความรักอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็มันจะมีรักหลายรูปแบบค่ะ ปกติ CGM ก็จะแบบแอบรักแบบว่าวิแอบรักแบบเด็กๆใสๆอะไรเงี้ย แต่ว่าอันนี้เราจะส่งเสริมให้ ถ้าเราชอบใครเราต้องบอก ใช่ประมาณนั้น ใช่แบบเพิ่มความกล้าแบบว่าเฮ้ยบอกเขาไปเลยถ้าเก็บไว้ที่เราคนเดียวมันจะแบบมันก็จะโอกาสสมหวังมันก็จะไม่มีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าบอกไปก็อาจจะเพิ่มโอกาสสมหวังอีกสัก1%แต่ว่ามันก็ยังมีความหวังว่าเออเราอาจจะเขาอาจจะชอบเรากลับก็ได้อะไรประมาณนี้แต่ว่าจริงๆแล้วคือถ้าถึงแม้ว่าเขาจะชอบหรือว่าไม่ชอบกลับเนี่ยค่ะมันก็อย่างน้อยเราก็ได้พูดออกไปแล้วเราก็ได้แสดงความรักไปแล้วเพราะว่ารักไม่ต้องการสิ่งตอบแทนค่ะเรารักเฉยๆก็พอ
เฉียบมากค่ะ
คมกริบ
โอ้โหใจหวานเจี๊ยบ
เป็นแนวรักต้องพุ่งชน
ถูกต้อง
ค่ะปกติ CGM ของพวกเราก็จะเป็นแนวแบบน่ารักสดใสแล้วก็เป็นสีเขียวมิ้นท์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ารู้สึกว่าพอช่วงนี้เราก็โตขึ้นกันด้วยแล้วก็อะไรหลายๆอย่างก็อยากให้ทุกคนเห็นว่า CGM ของพวกเราแบบว่าพัฒนาขึ้นนะทางด้านแบบ skill การด้านการเต้นซึ่งแบบเพลงนี้ก็ performance แบบหนักมากจริงๆแบบเต้นแล้วก็แบบดูโตขึ้นมากๆดูจากสีชุดก็แบบเอ้ยไม่ได้แบบสีน่ารักแล้ว
สีแดงร้อนแรงอะ
แซ่บมาก
นะจริงและพี่ลูกเกดก็เป็น center ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนี่ดูจากสีผมนะคะ
โตสุดค่ะก็เลย โตสุดค่ะก็เลยได้เป็น center ใช่
ไม่จริงค่ะเหมาะสมมากๆค่ะก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าสิ่งนี้ทำให้แบบว่าแฟนคลับกลับมาชมพวกเราเรื่อง
ไม่จริง
performance มากขึ้นก็รู้สึกดีใจที่แบบได้ทำเพลงนี้ขึ้นมาค่ะหวังว่าทุกคนจะเห็น CGM เติบโตมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ
น้องแชมป์ห้ามโตค่ะ
เย้ ว้าย <laughs> เติบแล้ว
การถ่ายทำ MV เหรอคะก็ เหมือนตอนแรกก็ยังแบบคือตอนแรกก็เครียดเหมือนกันเพราะว่าก็ไม่ได้มีการแบบต้องเวิร์กช็อปเรียนอะไรมาก่อนปกติแบบการถ่ายทำก็จะมีแบบเวิร์กช็อปนี้ใช่ไหมคะแต่นี้เราก็แบบไปสดเลย ไม่รู้ว่าเป็นใครเป็นใครต้องเล่นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเหมือนแค่รู้สึกว่าเหมือนแค่เขาบอกว่าเอ้ยเราต้องแบบเป็นคนที่แบบว่าดูแบบเปิ่นๆโก้ๆแต่งตัวไม่เป็นอะไรอย่างงี้ก่อนนะแต่เดี๋ยวเพื่อนๆจะมาช่วยเนรมิตให้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือหนูเข้าฉากแรกอะก็คือว่าเดี๋ยวน้องลูกเกดเข้าฉากนะครับหนูก็ไปนั่งแล้วฉากแรกที่ต้องเข้ากับพี่เขาก็คือต้องคุยเก่งเลย หนูก็คือคุยอะไรดีแต่ว่าพี่เขาแบบว่าช่วยมากแบบเอ้ยแบบเรื่องนี้ไหมแบบทำประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าได้เรียนรู้เยอะมากขึ้นจะเป็นการแบบ เหมือนเรียกว่าอะไรเหมือนเพื่อนๆก็คือแบบคือเพื่อนๆก็จะนั่งอยู่หน้ามอนิเตอร์ให้กำลังใจเราเสมอส่งเสียงเชียร์กรี๊ดกร๊าดแบบว่าแบบพอเป็นฉากที่เราต้องบอกรักเขาอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนก็จะแบบอ้ายอยู่หลังกล้อง
ฟินค่ะ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยใช่มันจะเป็นการแบบว่าตื่นเต้นใน part นั้นมากกว่าเขากลัวจะแบบเราก็กลัวจะแบบแสดงออกมาแบบยังไม่ถึงอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยกลัวคนแบบไม่ get ว่าน้องแบบแสดงอะไรแต่ว่าพอได้รับ feedback ก็โอเคแล้วก็ในกองแบบค่อนข้างสนุกมากๆเห็นอะไรใหม่ๆเห็นเพื่อนในแบบ role ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สนุกสนุกสนานเหมือนที่บอกตลกมากด้วยค่ะ ย้ำอีกทีว่าตลกจริงๆ ใช่เหมือนดูซิทคอม เพื่อนตลก <laughs> เพื่อนช่วยหนูสวยขึ้นไงแต่เพื่อนแบบเพื่อนเต็มที่ในการที่จะช่วยเราในการออกเดทครั้งนี้อะไรประมาณนี้
เอาจริงๆคือพวกหนูก็คือแบบเล่นเป็นตัวเองเลย ใช่คือแบบว่าเหมือนแบบ feel เหมือนแบบว่าป้าข้างบ้านนะคะแบบว่า แอบส่องพี่เกดว่าพี่เกดแบบเป็นยังไงแล้วจีบไปถึงไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบก็อย่างที่บอกก็คือนั่งดูแบบหน้ามอนิเตอร์แบบคอยเชียร์ให้กำลังใจตลอดแบบอันนี้สวยมากเลิศมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าพวกเราแบบ support กันดีแล้วก็สนุกสนานค่ะใช่
ที่จริงหนูชอบกองนี้นะรู้สึกแบบว่าเหมือนเราไปเที่ยวกับเพื่อนๆอะแต่ว่าเหมือนเวลาพี่ลูกเกดถ่ายทุกคนก็จะมานั่งมุงกันดูอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบท่อนร้องซิงก็จะแบบสวยมากปังมากอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เรา cheer up กันเสมอ
เขาเรียก ใช่ cheer up กันเสมอแบบว่าทำให้เรามั่นใจในการแบบถ่าย MV ครั้งนี้มากขึ้นแล้วก็เหมือนแบบมีวิ่งขึ้นเขาเรียกว่าเนินสูงอะไรเงี้ยก็ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนไม่ได้มาถ่าย MV เหมือนมาถ่ายแบบความทรงจำกับเพื่อนๆขนมที่กองก็อร่อยมากค่ะหนูชอบ ใช่ก็ enjoy ค่ะ MV นี้ทุกคนน่ารักมากเหมือนพวกเราแบบว่ามีแก๊งแก๊งด้วยซึ่งหนูเป็นแก๊งพี่สาวจีนค่ะก็จะแบบคอยแบบใช่คอยจับพี่ลูกเกดว่าอุ้ยแต่งตัวแบบนี้ไม่ได้มันต้องปังกว่านี้
ภาษาจีน ให้พี่สาวจีนช่วย
ใช่แล้วครับ
ประมาณนี้
ก็ของหลิงก็สนุกมากเหมือนที่ทุกคนบอกแบบ คือตอนแรกหลิงนึกว่าจะเครียดเพราะว่าเราก็แบบว่าถ่าย MV แบบเคยถ่ายของรุ่นสามมาก่อนแต่ก็มีแต่รุ่นสามใช่ไหมคะอันนี้เหมือนกองมันใหญ่ขึ้นอะไรอย่างงี้ก็ตอนแรกนึกว่าจะเครียดแต่พอไปจริงๆแล้วแบบ joy มากอย่างที่น้องแชมบอกว่าของกินที่กองแบบ อร่อยจริงๆมัน joy ตรงนี้ <laughs> แล้วก็คืออากาศมันเย็นด้วยช่วงถ่าย MV มันเย็นแบบเย็นกว่าที่เราคิดก็เลยเหมือนแบบได้ไปเที่ยวเหมือนเราไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทยเลยตอนนั้นเหมือนแบบมันเย็นเหมือนอยู่ต่างประเทศก็เลยแบบว่า ใช่เหมือนได้ไปเที่ยวด้วย <laughs> ก็แบบสนุกค่ะใช่แล้วก็บรรยากาศก็แบบน่ารักมากๆคือตอนถ่ายมันมีแต่ซีนแบบตลกตลกด้วยมันก็เลยเหมือนแบบเอ้ย enjoy ใช่ค่ะ
เฮ้อ
inner แบบไหนก็ได้
อุ้ยเปิดก่อนเลยได้เปรียบ โทษทีนะรักกันได้ไหมอ่ะ
ขายหวานอ่ะ เราเป็นตลกเลยนะ
แบบกัดนิ้วกัดนิ้ว
เธอที่นะรักกันได้ไหม
ท็อป
โทษทีนะรักกันได้ไหมอะ
โทษทีนะรักกันได้ไหม
เราอย่าขำขำตัวเอง
เพราะ
วันนี้มาแบบ
ชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟ
แล้วถ้าเกิดร้องพร้อมกันใส่ inner แบบเมื่อกี้ของแต่ละคนพร้อมกัน
เอาตีกันแน่เลยหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามโทษทีนะรักกันได้ไหมอ่ะ
โทษทีนะรักกันได้ <laughs>
หนูจะยังไม่บอกแต่หนูจะส่งสัญญาณไปค่ะ
สัญญาณยังไงคะ
ว่าแบบ เขาจะมีใจให้เราหรือเปล่าอย่างเช่นแบบ กดใจ
ลองใจอ่ะลองใจ
<laughs> แบบ feel แบบว่าเดินผ่านก็ได้ถ้าเขาแบบว่ามีความแบบสนใจเราแบบว่ามองเราหรือว่าเขาส่งสัญญาณมาว่าแบบเอ้ยเขาก็แอบมีใจให้เราอย่างเงี้ยก็จะถึงจะแบบลุยอะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าเขาแบบไม่มีใจแบบเหมือนไม่มีสัญญาณมาบอกหนูก็ไม่เอาดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะใช่
อ๋อจะได้แบบว่าแบบไม่เสี่ยงอะไรอย่างงี้
ใช่กลัวหน้าแตก
แต่ว่าลองเชิงก่อนลองเชิงก่อนลองเชิงก่อน
<laughs> ลองเชิญก่อน ใช่
หนูเหรอ คือถ้าสมมติว่าอยู่ในจุดที่แบบว่าชอบมากๆอะแต่ว่าถ้าเราไม่มีอะไรจะเสียแล้ววะ <laughs> เราก็อาจจะแบบว่าไม่สมหวังไปเลยก็เสียเขาไปเลยอะไรเงี้ย
บอกไปเลยอย่างเงี้ย
ก็อาจจะอยู่ในจุดที่แบบตัดสินใจว่าเฮ้ยถ้าเราอยู่โดยแบบไม่มีเขาได้ไหมถ้ามันจะไม่สมหวังแต่ว่าก็เหมือนนี้แหละอาจจะต้องแบบว่าลองคุยกันก่อนว่าแบบ ข้อความมันเป็นไปในทิศทางไหนอะไรเงี้ยถ้าแบบว่าโอ๊ยแชทหนักขวามากก็อาจจะแบบว่า bye bye เออเขาอาจจะไม่ได้ชอบเราอะไรเงี้ยค่ะคนที่ใช่ไม่ต้องพยายามเยอะค่ะทุกคน เรื่องจริง <laughs> เอาไม่ใช่
ของหลิงก็ คือ เราต้องเอาแบบตัวเองเข้าไปให้เขาจีบ <laughs> อาจจะเหมือนของนีนี่แบบว่าเออเราเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในสายตาเขาอะไรอย่างงี้ใช่
เดินผ่านไปบ่อย
เดินผ่านแบบเราเดินกลับไปกลับมาอย่างเงี้ย
ไม่ได้อยู่ในสายตาเขา
ใช่ให้อยู่ในสายตาเขา
เผื่อสักวันเขาจะหันมา
ใช่รอได้รอได้
ก็อยู่ที่ว่ารักรักจริงๆไหมแบบ
<laughs>
ถ้ารักจริงๆก็อาจจะบอกอะไรอย่างเงี้ย
รักไม่จริงอ่ะ
ถ้ารัก
นี่
รักแกล้ง
ก็ไม่ค่อยรักใคร <laughs> ไม่ค่อยรักใครเท่าไหร่ <laughs> แต่รักพี่เกดไงอันนี้ก็รักได้รักได้
ความสัมพันธ์ พี่สาวน้องสาว
ถูกต้องค่ะ
ประมาณ
เย่
ก็เป็นฝ่ายบอกแหละต้องบอกแบบมั่นใจแล้วค่อยบอก
ใช่มั่นใจเอาค่อยบอก
เดี๋ยวนะแตก
<laughs>
โคตรจะเลิศช่วย support
ผู้หญิงคน
นี้ด้วยค่ะ
เหมือนเราจะสรุปว่าไม่ว่าจะมีงานอะไร ไม่ว่าจะแบบเราจะไปที่ไหน CGM48 ก็ช่วย support ผู้หญิงกลุ่มนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ประมาณนี้
เรียกว่าผลงานในอนาคตคือจัดเต็มแน่นอน
จะเต็มแต่ว่ามันมีบางอย่างที่แบบยังบอกไม่ได้อะไร
แน่นอน
อ้าวยังบอกไม่ได้
อย่างเงี้ยใช่ ค่ะตอนนี้นะคะพวกเรา CGM48 นะคะก็มีซิงเกิลที่ 9 แล้วนะคะ Totsuzen Do Love Me โทษทีนะรักกันได้ไหมนะคะ ก็สามารถฟังได้ทุกช่องทางสตรีมมิ่งแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Spotify หรือว่าทุกช่องทางได้หมดเลยนะคะฝากปั่นวิวให้พวกเราด้วยนะคะพวกเราตั้งใจทำงานกันมากๆเลยนะคะ แล้วก็ยังมีเพลงรองอีก 2 เพลงนะคะ เพลงแรกก็คือ Hato no Dashutsu Game นะคะ หรือว่าปริศนาห้องหัวใจค่ะ
ค่ะเพลงที่สองนะคะเพลงซานโกคุนะอาเมะหรือว่าฝนราคาค่ะ
จะบอกเลยว่า 3 เพลงนี้สไตล์ก็แตกต่างกันเลยนะคะ ก็มีให้เลือกได้ทุกคนได้รับชมกันนะคะยังไงก็ฝากพวกเรา CGM48 ด้วยนะคะ
และนี่คือ CGM48 ค่ะ
เย้